มาสวัสดีครับผมเป้ฟอร์ดสาขาพระประแดงนะครับก็วันนี้เรายืนอยู่กันที่หน้าเจ้า XLT สีดำเกียร์ธรรมดานะครับราคาค่าตัวอยู่ที่ 889,000 บาทนะครับก็ก่อนอื่นเดี๋ยวเราจะไปรับชมเนี่ยว่าแต่งรอบคันมีอะไรบ้างในโปรโมชั่นดาว 39,000 บาทนะครับตัวนี้ 39,000 บาทเอารถคันนี้ไปเลยนะครับ ก่อนอื่นฝากกดไลค์กดแชร์ช่องทาง YouTube เป้ขายฟอร์ดนะครับแล้วก็แฟนเพจเป้ขายฟอร์ดเช่นกันนะครับขอบคุณครับเดี๋ยวเราไปดูกันที่ด้านหน้าเลยดีกว่าด้านหน้านี้ แบบแรกที่โดดเด่นก็คือกระจังหน้านะครับ FORD นะครับของ Raptor มีมาพร้อมกับไฟ 3 ดวงหล่อๆไปเลยนะครับ ตัวนี้เจ้า XLT เนี่ยสเปคเดิมๆของมันมีไฟ Daytime Running Light มาแล้วนะครับแล้วก็อันนี้เราแต่งเพิ่มให้เป็นครอบไฟหน้านะครับ นี่ ในโปรโมชั่นนี้เลยนะครับ 39,000 บาท ด้านหน้าเราจะได้ออกแนวหล่อๆแบบเรียบๆนะครับไม่ได้แต่งอะไรหวือหวานะครับ ก็เดี๋ยวไปดูที่ด้านข้างต่อเลยดีกว่า ด้านข้างที่เราเห็นเด่นๆเลยนะครับก็จะเป็นเรื่องล้อแม็กนะครับตัวนี้จะเป็นล้อแม็กขอบ 18 นะครับสไตล์อเมริกานะครับพร้อมกับยางตัวนี้จะเป็นยาง AT นะครับสามารถใช้ได้ทั้งสภาพทางเรียบหรือว่าจะเป็นเส้นทางขรุขระทุรกันดารนิดนึงก็สามารถใช้ได้เช่นกันครับ นี่ตัวล้อแม็กเราสามารถเลือกลายได้นะครับมีลายให้เลือกมากกว่า 400 แบบนะครับซึ่งจริงๆอาจจะไม่ถึงก็ได้ ต่อมาที่ด้านข้างนะครับก็จะมี โลโก้มีคำว่าโทโบสำหรับในรุ่น XLT ตัดกับสีโครเมียมและก็สีดำด้านนะครับ มีไฟเลี้ยวที่กระจกมองข้างนะครับ ปรับพับไฟฟ้า นี่ ต่อมาเพิ่มความสปอร์ตไปอีกนะครับก็เป็นคิ้วกันสาดพร้อมกับราวหลังคานะครับ นี่สีดำด้าน แล้วก็เบ้ากันเล็บนะครับสมมุติว่าเล็บเราไปโดนก็จะได้กันรอยเล็บเราได้ด้วย ก็เราแนะนำโปรโมชั่นกันอีกทีนะครับว่าตัวนี้จะใช้เงินออกรถทั้งหมด 39,000 บาทได้แบบนี้เลยได้ทั้งยางได้ทั้งล้อได้ทั้งชุดแต่งรอบคันนะครับด้านหลังก็จะมี ครอบไฟท้ายนะครับนี่ โดย Ford Next Gen นะครับในทุกรุ่นตอนนี้นะครับจะมี กล้องมองภาพด้านหลังแล้วนะครับสำหรับรุ่น XLT จะมีกล้องมองภาพด้านหลัง นี่เดี๋ยวเราไปเปิดไฟให้ดูกันอีกทีนึงดีกว่าว่าลักษณะไฟด้านหน้ารอบคันเนี่ยจะเป็นในลักษณะไหนนี่มีกล้องด้วยเห็นไหม พร้อมไฟเบรกดวงที่ 3 นะครับ นี่ด้านหลัง ตัวนี้ยังไม่มีฝาท้ายผ่อนแรงนะครับ แต่ว่าถ้าลูกค้าต้องการติดตั้งเพิ่มก็สามารถติดตั้งเพิ่มได้เช่นกันครับ ไปเดี๋ยวเราไปต่อดูที่ไฟดีกว่านะครับ
And when they finally think you're wounded, then it's your chance to be ruthless.